เอาละครับสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Basgamer ครับวันนี้เรามาเล่นเกมน่ารักน่ารักที่เหมาะสมกับหน้าตาพี่ดีกว่าวันนี้เราจะมาเล่น Fall Guys Fall Guys ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่พี่เล่นแอบเล่นอยู่ทุกวันมาเดี๋ยวเรามาแกล้งคนกันกับเกม Fall Guys ครับก็ขอสักแชมป์2แชมป์ไว้เยอะอย่างหนึ่งนะ Fall Guys มันมีด่านใหม่ขึ้นมาเยอะมากๆก็ยังไม่เคยเล่นเลยก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่ากูไปแล้วจังหวะแล้วอุ้ยมีสาวอยู่ข้างอุ้ยชอบจับสาวเลยมะเขือชอบจับสาวสาวก็โดดหนี อย่ามาเบียด ไปเบียดไกลๆหน่อยได้ไหม นี่ไงมะเขือรู้วิธีการเล่นมันเล่นยังไงหลบซ้ายหลบขวามะเขือเก่งมะเขือเก่งไปแล้วจ้า แวบซ้ายอุ้ยโดนหัวอย่าเบียดมะเขือขอร้องมะเขือ ทีเดียวผ่านโอ้โหสวยงามเขือเก่งมากลูกต้องรีบไป โดดได้ไหมวิมะเขือ slow motion ว่ะตามน้ำไปเหรอยังไงวะเนี่ยว้าวง่าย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 กระโดดข้ามเฉยเลยอ่ะกูแหละคนหนึ่งที่มะเขือหลบแม่นกนางนวลไปด้วยอยากไปอยากไป <laughs> โอ้ my god อย่าไปแกล้งเขามะเขือเดี๋ยวเวรกรรมตามทันแล้วจะแย่นะลูกเวรกรรมตามทันแล้วจะแย่มะเขือ เอ้ยอย่าเบียดเขือไม่เอาลูกไม่เอามะเขืออย่าไปแกล้งเขาเยอะอย่าไปแกล้งเขาเยอะค่อยๆโอ้ยอุ้ย เอ้ยหลบเลย เอ้ยอย่าลวกเลยเขือลวกแล้วเขือลวกแล้วเขือตายโอ้โหโอ้โหหนูทำได้ หนูเชื่อ เชื่อ เชื่อ ว่าทำได้มะเขือมะเขือมะเขือต้องไม่ตายลูกต้องไม่ตายลูกอย่าเบียดสิอย่าเบียด มะเขืออย่ากลับบ้านไปหาแม่ ไม่เป็นไรน้ำอยู่ใกล้ๆน้ำอยู่ใกล้ๆโอเคโอเคค่อยๆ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 โอเคนิดเดียว ว้ามะเขือรอดเก่งอยู่เก่งตูด มะเขือต้องรอด มะเขือต้องรอด อุ้ยไอ้สามคนนั้นทำอะไร มะเขือต้องรอด ประตูที่ดีที่สุดคือประตูที่มะเขือมองครับกูคิดว่าประตูหน้ามะเขือเนี่ยของจริง ประตูนี่แหละถูกต้องเอาหน้าพุ่งเลย โอ้ถูกจริงด้วยเวยยังไงต่อดีประตูหน้าอีกแล้วเนี่ยถูกโอ้ยประตูนี้ประตูนี้มันไม่เหมือนใครมะเขือไม่ชอบเดินตามใคร บ้าถูกซะด้วยมะเขือว่าซ้ายดีที่สุดปั๊บนี่ไงดังแทบหักไม่ต้องคิดเอง ไม่ต้องคิดเองเออเองตึงอะไรวะเนี่ยดำน้ำคืออะไรวะ ด่านแรกผ่านไม่เป็นไรมะเขือมีความจำที่ดี กล้วยกล้วยกล้วย กล้วยเชอรี่กล้วยเชอรี่กันเราขอจับหน่อยขอจับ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 หน่อยกล้วยเชอรี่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 บลูเบอรี่กล้วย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  โอ้ยอีเหี้ยโดนกล้วยส้มกล้วยส้มแอปเปิ้ลกล้วยส้มแอปเปิ้ลโอเคกล้วยส้มแอปเปิ้ล ขอจับหน่อย กล้วยส้มส้มเฮ้ยนี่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 มั่นใจในตัวเองมะเขือมั่นใจในตัวเองว่าตรงนี้ของจริงไหมไงยืนเดี่ยวยืนเดี่ยวโชว์โชว์เขาเรียกว่าโชว์แอปเปิ้ลองุ่นเชอรี่แอปเปิ้ลองุ่นแตงโมส้มกล้วยอ่ะโอเค จำแม่นเชอร์เลอร์เชอร์รี่แอปเปิ้ลองุ่นส้มกล้วยกล้วยเชอร์รี่แอปเปิ้ลอ่ะเย้ย <laughs> ปัดโท ไม่เล่นไม่ติดเล่นไม่ติดเล่นกูขอจับก่อนเลยไม่ติดเล่นจับหน่อยขอจับด้วยขอจับด้วยจับเอ้ยจับด้วยไปจับเพื่อนทำไมอะเราอะมะเขือแหวกกลางแหวกกลางแหวกกลางวิ่งไปเรื่อยๆใครดันมะเขือใครดันมะเขือมะเขือแหวกกลางมะเขือแหวกกลาง หลบซ้ายมะเขือรู้อัลกอริทึมอ้อยมะเขือรู้ว่ามะเขือควรทำยังไงเอาแหละตรงนี้แหละมันจะเป็นจุด โอ้ยชนมะเขือไม่เป็นไรมะเขือโอเคอ้าวกูรอดมาได้ไงวะเนี่ยว้าวว้าวมะเขือเก่งไงจระเข้ไปไหนอยากอยู่ด้วยกัน <laughs> เข้าก่อนแล้วกันนับจำนวนผลไม้ใช่ไหม ปืด มันคืออะไรวะช็อกไม่ มะละกอไม่ใช่มะละกออะไรอะมันคืออะไรมันคืออะไรวะมันคือไอ้นั่นหนึ่งไอ้นี่สามโอเคมะละกอไม่ใช่มะละกอกะลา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 มีสองกะลาเยอะสุดกะลาเยอะสุดขจับไหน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 จี้ขจับไหนจี้จระเข้ขจับไหนจี้เอาผลไม้ที่มีจำนวนเยอะที่สุดแล้วเราเอาไปยืนนะครับมะละกะลาสองไอ้ม่วงสองไอ้เขียวหนึ่งไอ้ม่วงสามม่วงสี่ม่วงสี่มันคือลูกพับลูกอะไรก็ไม่รู้สี่สี่เยอะสุดเยอะสุดม่วงเยอะสุดม่วงเยอะสุดโอเคม่วงเยอะสุดสังเกตดูอุ้ยขอจับหน่อยลูกม่วงเยอะสุดเลยตรงนี้เยอะสุดขอเบียดขอเบียดเสือขอจับหน่อยอยากจับตัวอยาก ไม่ใช่เหรอวะ โอ้ยสารยาบาย